ครับสวัสดีครับวันนี้ก็คงมานั่งคุยกันสบายๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องขันทีจีนนะครับพอพูดถึงเรื่องขันทีเนี่ย ในประเด็นอันนี้ก็ทุกคนก็จะสนใจนะครับเพราะว่า ในขันทีเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นได้จากภาพยนตร์นะฮะภาพยนตร์จีนก็จะมีผู้ชายกระตุ้งกระติ้งหน่อยนะครับออกมาเดินนะครับแล้วก็เรียกกันว่ากงกงนะฮะอันนี้สารพัดแซ่นะหลีกงกงนะครับใช่กงกงนะครับเจ้ากงกงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะกงกงก็คือคนที่มีตำแหน่งค่อนข้างสูงนะครับก็อยู่ในราชสำนักจีนนะครับ ถ้าเรามองในแง่ของประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยขันทีเนี่ยก็คือ มนุษย์ที่ โดน ถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้มันก็เหมือนสมัยนี้มันธรรมดาเนาะเพราะมันทำศัลยกรรมได้ นะชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายบางคนก็เป็นรักร่วมเพศบางคนทั้งชายชอบทั้งชายชอบทั้งหญิงหญิงบางคนก็รักหญิงด้วยแล้วรักชายด้วยในบางครั้งนะบางคนก็ไปแปลงเพศไปใส่หน้าอกไปกินฮอร์โมนไปขัดผิวอะไรต่างๆนะครับสมัยนี้รู้สึกเป็นเรื่องปกติในสังคมไทยที่เราเจอกันอยู่ตลอดเวลาบางคนเราเห็นเขามีคู่ครองเป็นผู้หญิงวันดีคืนนี้เขาออกข่าวเอ๊ะซุบซิบกันว่าเขามีผู้ชายด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ในสังคมจารีตในอดีตเนี่ยเรื่องเหล่านี้ถือเป็นเรื่องลับนะถือเป็นเรื่องลับ สมัยที่ไปประเทศจีนนะเมื่อสัก 20-30 ปีที่แล้วก็มีคนมาถามผมบอกว่าเคยเห็นพวกกระเทยเคยเห็นพวกตุ๊ดในเมืองจีนไหม บอกถ้าเดินแบบตามแหล่งท่องเที่ยวเดินตามถนนสมัยนั้นไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมจีน แต่ว่าในยุคหลังๆถ้าเราไปตามเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางเจานะหรือไปฮ่องกงเนี่ยเราอาจจะเจอละนะครับแต่บางทีเขาอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเหมือนอย่างบ้านเราซึ่งบ้านเราถือว่าเรื่องนี้ค่อนข้าง เสรีค่อนข้างมากนะครับ ทีนี้เนี่ยนี่คือในยุคสังคมปัจจุบันนะที่เราเรียกกันว่า LGBTQ นะครับ แรกๆศัพท์คำนี้ก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะหลังจากดูไปเรื่อยๆมันเข้ามาจากทางตะวันตกนะครับหลังจากมีการจัดงาน ในบ้านเรารู้สึกจะเมื่อปีที่แล้วก็มีการจัดงานแถวถนนพัดพงศ์นะครับก็คำนี้ก็เป็นคำที่แพร่หลายมากขึ้นและเป็นคำกลางๆที่ใช้เรียก บุคคลที่มี สภาวะเพศผิดไปจากปกติโดยทั่วไป ทีนี้เราต้องเลือกผิดปกติเพราะว่าเพศโดยปกติก็จะมีเพศชายกับเพศหญิงแต่นี่เป็นเพศทางเลือกที่3นะฮะก็แล้วทางเลือกที่3ก็ยังมีหลากหลายลงไปอีกนะฮะเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ในวันนี้นะเราคงไม่มาพูดใน status ปัจจุบันซึ่งก็สามารถไปหาอ่านหรือไปติดตามตามหน้าข่าวต่างๆได้มากมายแล้วก็ผู้เล่าก็ไม่ได้เป็นผู้ชำนาญการเรื่องนี้ในปัจจุบันนะฮะไม่ได้เป็นแพทย์ไม่ได้เป็นจิตแพทย์แล้วไม่ได้เป็นนักสังคมวิทยาที่จะมาเคาะเรื่องนี้แต่ในความที่เป็น ผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมและมีโอกาสได้เสนอผลงานตามที่ได้เรียนไปแล้วนะครับก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะว่าขันทีในประวัติศาสตร์จีนมันมีมาอย่างไรนะครับซึ่ง ขันทีต้องบอกว่าแม้เขาผิดปกติเนี่ยมันมีสาเหตุที่มาที่ไป ของตัวมันเองอยู่นะครับด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับถ้าเราดูในประวัติศาสตร์ของประเทศจีนแล้วนี่ถ้าเราเปิดวิกิพีเดียก็ได้นะฮะพิมพ์คำว่าไทเจี้ยนในภาษาจีนเข้าไปนะครับไทเจี้ยนซึ่งแปลว่าผู้กำกับการใหญ่หรือผู้กำกับราชการใหญ่นะครับมันก็จะบอกมาเลยว่าไทเจี้ยนมีมาในสมัยจักรพรรดิเหลืองขวางตี้ อาจจะ 4,000 หรือ 5,000 ปีแล้วแต่ตำนานที่จะเล่านะเพราะว่าถือว่าเป็นบูรพกษัตริย์ใน เทพนิยายปรัมปรา ของจีนนะครับก็บอกก็มีขันทีแล้วในยุคสมัยนั้นแต่รายละเอียดไม่มีนะไม่มีรายละเอียดนะครับรายละเอียดเนี่ยมันมีแล้วถ้าเราดูในประวัติศาสตร์ในยุคชุนชิวเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นบทบาทตรงนี้มากนักนะแต่ที่เป็นที่ยอมรับกันจริงๆก็คือมีในสมัยราชวงศ์ฮั่น นะจริงๆมีตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉินหรือปลายยุคชุนชิวก็น่าจะมีแล้วแต่ว่าไม่ได้แบบพูดอะไรลึกซึ้งมากเลยนะแต่มาในสมัยราชวงศ์ฉินเนี่ย ก็มีขันทีเกิดขึ้นแล้วมีขันทีเนี่ยที่มีบทบาทมากด้วยเดี๋ยวเรามาเล่ากันอยู่สองคนก็คือเหลาไอ่กับเจ้าเก่านะนี่เป็นขันทีตั้งแต่เมื่อ 2,200 กว่าปีก่อนนะครับก่อนที่ประเทศจีนจะรวมเป็นหนึ่งเดียวนะเป็นจงกัวนะเป็นราชวงศ์ฉินที่รวม7แคว้นหรือ7รัฐในยุคเลียดก๊กให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ ขันทีมีบทบาทอีกหลายยุคหลายสมัยเลยในสมัยราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์จิ้นราชวงศ์ถังราชวงศ์ซ่งมาถึงราชวงศ์หมิงราชวงศ์ชิงนะครับนั่นคือประวัติศาสตร์จีนในยุค 2,000 กว่าปีเท่าที่มีบันทึกตั้งแต่สมัยจักรพรรดิฉินซีมาเนี่ยมีขันทีเกิดขึ้นมากมายนะครับทำไม ถึงต้องมีขันทีเกิดขึ้นอันนี้มันก็น่าสนใจนะฮะถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เนี่ยที่มีการบันทึกกันเขาบอกว่าขันทีเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยอยู่ในอียิปต์นะฮะแล้วก็แพร่หลายมาอยู่ในแถว เปอร์เซียอยู่ในเปอร์เซียนะครับแล้วเข้าไปในพระราชวังในฮาเลมของสุลต่าน อย่างที่เราเข้าใจคำว่าฮาเลมฮาเลมก็คือ เป็นบ้านของสุลต่านที่เก็บแวดล้อมไปด้วยสาวงามมากมายนะครับเหมือนจักรพรรดิจีนนะโอ้ยมีสาวงามมากมายมีทั้งฮองเฮามีทั้งกุ้ยเฟยมีทั้งชั้นเฟยต่างๆตั้งมากตั้งมายแล้วก็มีนางสนองพระโอษฐ์นางสนมอีกตั้งมากมายนะครับเรียงรายอยู่ในวังแล้วแต่พระองค์จะเลือก ที่จะชอบใครและเรียกมาสนองรับใช้ในแต่ละวันในแต่ละค่ำคืนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยก็คือมันอยู่ในประเทศในแถวอียิปต์แถวเมโสโปเตเมียแถวเปอร์เซียในเอเชียกลางเนี่ยก็จะมีขันทีและขันที ในย่านนั้นเนี่ยมีบันทึกว่าส่วนใหญ่มาจาก แอฟริกานะครับแอฟริกาก็คือเป็นพวกก็คือเป็นทาสในสมัยก่อนเขาบอกใช้คนเหล่านี้เพราะรูปร่างสูงใหญ่ถ้าเราดูหนังคลีโอพัตราแล้วอาจจะเคยเห็นนะมีผู้ชายสูงใหญ่โชว์หน้าอกร่างกายล่ำสันมากคอยดูแลอยู่แต่ท่าทางดูเหมือนเป็นชายอกสามศอกแต่จริตจะก้านบางทีกับตุ้งติ้งดูแล้วมันตรงข้ามกันเนาะเพราะว่าคนเหล่านี้ถูกตอนนะถูกตอนก็คือเดี๋ยวเราค่อยๆว่ากันในอีก session หนึ่งนะครับ เพราะว่าองค์สุลต่านเนี่ยมีเนื่องจากว่า มีผู้หญิงเยอะนะเพราะนั้นก็ต้องมีคนที่มาคอยดูแลมันต้องมาคอยดูแลทีนั้นน่ะคนคอยดูแลก็ต้อง มีกำลังวังชามีพละกำลังที่เข้มแข็งจะเอาผู้หญิงมาดูแลเองก็ไม่ได้ครั้นจะเอาผู้ชายมาดู มันก็จะวุ่นวายใช่ไหมฮะเดี๋ยวเกิดมั่วกันขึ้นมานะครับสาวงามของอะไรฮะของสุลต่านเกิดไปมีอะไรกับคนดูแลนะฮะเชื้อพระวงศ์ก็จะแปดเปื้อนนะเพราะนั้นก็เลยเอาคนที่เป็นขันทีเนี่ยเข้ามาดูแลสาวงามทั้งหลายนะครับ เรามามองในของจีนเนี่ยนะครับอย่างในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยก็มีการบันทึกเอาไว้เลยว่าขันทีเนี่ย มีหน้าที่ต่างๆตั้งมากตั้งมายนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่กระตุ้งกระติ้งเดินอยู่ในวังดูแล อย่างเดียวนะแต่บางทีไปดูแลงานกองพระราชพิธีเวลาอัญเชิญต่างๆฮะคนที่ถือพัดถือแส้เดินนะต้องไปมาจากขันทีคนที่ดูแลด้านงานพวกอะไรพวกคลังสินค้าก็มีดูแลในเรื่อง สอนองค์ชายต่างๆเพื่อให้ก่อนจะเข้าพิธีสมรสอภิเษกสมรสนะฮะสมัยก่อนเนี่ยพวกองค์ชายแต่ อภิเษกสมรสตั้งแต่อายุ14 15 หรือ 16 เป็นหนุ่ม ก็เริ่มแต่งงานมีคู่ครองแล้วคู่ครองอาจจะอายุใกล้เคียงกันพอเป็นสาวเป็นหนุ่มเขาก็จับแต่งงานกัน เป็นหนุ่ม13 14สมัยนั้นนะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีทีวีไม่มี magazine ไม่มีโซเชียลเพื่อให้เรียนรู้ก็ต้องเรียนรู้จากอะไรล่ะก็ต้องเรียนรู้จากภาพวาดเรียนรู้จากอะไรสิ่งต่างๆหรือเป็นหนังสือหรือเป็นรูปสลักขันทีเหล่านี้ก็เป็นคนที่สอนองค์ชายนะฮะก่อนจะแต่งงานก่อนจะไปมีเพศสัมพันธ์นะกับคู่ครองคุณต้องทำอย่างไรนะไม่ใช่ สมัยนั้นมันสังคมมันอยู่ใน วงแคบไม่เหมือนในยุคสมัยนี้นะนี่ก็เป็นหน้าที่หนึ่งของขันทีนะครับโอเคนะครับเราพูดถึงเรื่องหน้าที่ไปละเดี๋ยวเราก็มาพูดถึงว่ากระบวนการในการทำขันทีมันทำกันยังไงนะครับอันนี้มัน มีเขียนบันทึกเอาไว้นะครับว่า คนที่มาเป็นขันทีเนี่ยมันมีหลากหลายลักษณะมากเลยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเอาเด็กผู้ชายเนี่ยนะครับก่อนจะเป็นหนุ่มก็น่าจะเป็นประมาณสัก10 ปี 11 12 ปีก่อนที่จะมีฮอร์โมนเพศนะครับก่อนจะมีฮอร์โมนเพศก่อนที่จะมีขนขึ้นหรือว่าอวัยวะเพศจะเปลี่ยนแปลงไปก่อนที่เสียงจะแตกก่อนที่จะมีลูกกระเดือกออกมาเด่นชัดเนี่ย คนเหล่านี้เขาเรียกถงจริงนะครับคือยังเป็น ช่วงที่วัยเด็กกำลังจะก้าวสู่วัยรุ่นการที่เข้ามาเป็นขันทีถูกตอนเนี่ยมันมีหลายลักษณะด้วยกันคือหนึ่งเนี่ยบางคนถูกกวาดต้อนมาอย่างเจิ้งเหอเนี่ยนะครับถ้าเป็นคนหนึ่งที่ถูกกวาดต้อนมานะครับบางคนเนี่ยอาสาสมัครเข้ามาเองเพราะว่าเห็นว่าตัวอันนี้เนี่ยสังคมในสมัยก่อนเนี่ยคนชนชั้นล่างกับชนชั้นสูงมันแตกต่างกันมากเหลือเกินนะการเป็นขันทีเนี่ยมันคือบันไดก้าวกระโดดในชีวิตของเขาที่จะเปลี่ยนสถานะตัวเองนะจากลูกชาวบ้านที่แสนจะยากจนอดมื้อกินมื้อนะครับชีวิตยากจนแสนแล้นแค้นเห็นกงกงโอ้โหแบบ อยู่แบบฟู่ฟ้าหรูหราอยู่สบายนะอยู่ในวังหลวงมีอาหารกินอุดมสมบูรณ์แวดล้อมด้วยสาวงามตั้งมากตั้งมายมันเป็นบันไดนะฮะเหมือนทางลัดนะฮะที่เข้าไปสู่ราชสำนักได้ไปทำงานอันแสนสะดวกสบายก็จำเป็นก็ถึงกับยอมที่จะให้ตัด เพศของตัวเองเราลองคิดดูนะคนสมัยนี้นะบอกว่าถ้าตัดเพศตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะเกิดมาเป็นผู้ชายในวัฒนธรรมจีนเนี่ยแต่ลูกชายนี่สุดยอดตามประเพณีขงจื้อที่สอนไว้ลูกชายคือผู้ที่สืบสกุลนะฮะสืบสกุลคุณเป็นผู้ชายคุณต้องแต่งงานและคุณต้องมีบุตรชายเพื่อสืบตระกูลต่อรักษาวงตระกูลและลูกชายเองเนี่ยเมื่อพ่อแม่จากไปลูกชายก็ต้องไปดูแลสุสานพ่อแม่ใช่ไหมฮะเพราะว่าขงจื้อสอนว่าคุณธรรมของมนุษย์เนี่ยทั้งหลายทั้งปวงความกตัญญูมาอันดับหนึ่งกตัญญูก็คือดูแลกตัญญูในสมัยที่พ่อแม่ยังอยู่แม้พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วต้องจัดพิธีงานศพให้แก่ท่านอย่างสมควรและท่านแล้วต้องดูแลสุสานท่านเป็นเวลาถึง3 ปีใช่ไหมฮะแล้วทุกปีตามประเพณีก็ต้องไปดูแลนะครับแล้วลูกชายตอนทำงานศพลูกชายเป็นคนถือกระถางธูปนะถือกระถางธูปในงานศพ ของพ่อแม่นะอันนี้ขงจื้อสอนไว้ชัดเจนเลยว่าปลูกฝังใน จารีตประเพณีของคนจีนมา 2,000 กว่าปีตั้งแต่ยุคสมัยขงจื๊อประมาณ 2,500 กว่าปีนะว่าผู้ชายเป็นคนสืบตระกูลเพราะฉะนั้นการที่ได้ลูกชายมาคนจีนจะดีใจมากเลยเหมือนกับเมื่อหลายปีก่อนเห็นไหมก็บอกว่าคนสังคมจีนมีแต่ลูกชายได้ลูกสาวมาเอาขี้เถ้ายัดปากหรือบางทีโยนทิ้งไปนะแต่นั่นคือในอดีตปัจจุบันนี้มันก็คงจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเมื่อประมาณสัก 20-30 ปีที่แล้วนะครับนั่นคือเพราะว่าเขาไม่อยากได้ลูกสาวเขาบอกมีลูกสาวเหมือน มีโถส้วมอยู่หน้าบ้านนะเพราะมันไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องแต่งงานไปอยู่ตระกูลอื่นนะใช่ไหมแต่งงานก็เป็นของคนอื่นไปแล้วลูกชายแต่งเข้ามาในบ้านคนจีนเขาเรียกว่าเจี้ยแต่งกับคนอื่นฉี่ก็คือ แต่งภรรยาเข้ามาในบ้านแล้วก็ต้องมีลูกก็ต้องมีหลานชายหลานชายคนแรกก็เปรียบเหมือนลูกชายคนสุดท้องของพ่อแม่ นะครับเพราะฉะนั้นการที่ยอมตัดเครื่องเพศตัวเองถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นด้วยความที่หนึ่งถูกกวาดต้อนมาไม่มีทางเลือกเพราะว่าสมัยก่อนมีสงครามมีชนเผ่ามากมายอย่างเจ้าเหงอก็ถูกกวาดต้อนมาเพราะว่าเป็นชาวมุสลิมที่อยู่แถวยูนนานนะก็อยู่ทางชายแดนก็ถูกกวาดต้อนไปอายุประมาณช่วงประมาณไม่เกิน12 ปีก็กำลังจะเข้าสู่วัยหนุ่มยังไม่หนุ่มนะฮะ ยังไม่หนุ่มสมัยก่อนอาจจะหนุ่มช้ากว่ายุคสมัยนี้นะกินอาหารฮอร์โมนกินอาหารธรรมชาติไม่กินอาหารฮอร์โมนเหมือนยุคปัจจุบันนะหนุ่มเร็วบางคนนะครับก็คือเจ้าเหงอก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกกวาดต้อนเข้าไปนะแต่บางคนไม่ใช่บางคนยอมมาเลยนะ โอเคครับตอนนี้ก็มาพูดถึงเรื่องกระบวนการของขันทีการตอนขันทีนะครับอันนี้ถือว่าเป็น กระบวนการทางการแพทย์เนี่ยที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่า ในยุคสมัยเราลองนึกดูนะเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยการแพทย์ยังไม่วิวัฒนาการยาสูบก็ไม่มีนะครับเครื่องไม้เครื่องมือ ก็ยังไม่มีทุกอย่างจะเป็นของพื้นบ้านหมด นะมีแต่ยา ฆ่าเชื้อสมัยก่อนใช้ยาฆ่าเชื้อก็คือใช้เหล้า นะทำไมใช้เหล้าเพราะเหล้าในอดีตนะเหล้าก็คือยาตัวอักษรคำว่าหมอในภาษาจีนมีคำว่าเหล้าอยู่ในตัวอักษรนั้นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นหมอคือคนที่ใช้เหล้าเป็นยาใช้เหล้าเป็นยาอะไรเป็นยาชาเป็นยาฆ่าเชื้อนะครับใช้ความร้อนจากไฟนะใช้มีดนะฮะที่คมกริบนะครับใช้ ขนนกที่มันขนมันแหลมๆนะฮะใช้ขนนกอย่างนี้เป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ของไสยแพทย์นะครับที่จะใช้ทำการตอนผู้ชาย เด็กผู้ชายคนหนึ่งนะก่อนที่เขาจะเป็นหนุ่มนะครับซึ่งเครื่องเพศเขาก็ยังไม่ใหญ่หรอกเพราะเขายังไม่ได้เป็นหนุ่มนะเขายังเป็นเด็กอยู่นั่นคือเขาต้องใช้มีดที่คมกริบในการตัดคว้านออกผมฟังแล้วก็น่าสยดสยองนะฮะตัดออกนะฮะเขาต้องใช้สุรานะครับที่จะเอามาสุราเกาเหลียงสุราที่มีดีกรีสูงนะถึงบอก50 กว่าดีกรีนะซึ่งมันมีความร้อนแรงมากเป็นตัวฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็ต้องใช้ไอ้ตัวขนนกหรือเทียนไขแท่งเล็กๆสอดเข้าไปนะครับในช่องที่เขาเป็นท่อปัสสาวะนะเพื่อเขาจะได้มีท่อปัสสาวะออกมาได้มันจะได้ไม่ตันเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพอแผลมันแห้งเนี่ยมันก็จะเกิด อะไรนะฮะ มันก็เนื้อมันก็จะไปประสานปิดท่อปัสสาวะก็จะฉี่ไม่ออกนะครับอันนั้นก็ต้องเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ต้อง เย็บต้องแบบดูแลแผลอย่างดีนะฮะแล้วก็เด็กคนนั้นเนี่ยก็จะต้องนอนอยู่นะประมาณไม่ขยับเขยื้อนประมาณ3วันแล้วเขาก็จะมียาพวกจากสมุนไพรต่างๆพวกตัวฆ่าเชื้อพวกยาฆ่าแก้อักเสบซึ่งมาจากสมุนไพรพื้นบ้านของชาวจีนนะฮะซึ่งได้คิดค้นวิวัฒนาการสิ่งเหล่านี้มานานแล้วเพื่อดูแลนะครับขันทีบางคนก็ไม่สักเซสนะ ตัดแล้วบางคนก็ติดเชื้อก็ อยู่ไม่นานก็เสียชีวิตไปนะครับก็ยังมีบางคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือตัดหมดพวงเลยนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปมีกิจกรรมทางการเพศได้แล้วนะฮะอันนั้นคือเป็นขันทีโดยสมบูรณ์แบบ แต่บางครั้งเนี่ยศัลยแพทย์ที่ไม่เก่งหรือบางคนเนี่ยยอมเป็นขันทีตัดเองก็มีในประวัติศาสตร์นะครับตัดไม่หมดนะ <laughs> ถ้าไปอ่านในประวัติศาสตร์มีขันทีบางคนตัดไม่หมดนะครับก็กลับกลายเป็นจุดเด่นพอเข้าไปทำงานแล้วสามารถไปประกอบกิจกรรมทางการเพศบางครั้งกับพวกเหล่านางสนมกำนันในได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีสีสันมากนะครับนะอันนี้อาจจะไปหาดูหนังซีรีส์จีนได้นะครับโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงนี่พูดถึงกระบวนการในการทำขันทีแล้วอย่างเครื่องเพศเนี่ยเวลาที่เขาตัดออกมาแล้วเนี่ย เขาก็ทางศัลยแพทย์เขาก็จะดองใส่ขวดโหลไว้ดองใส่ขวดโหลไว้นะครับติดชื่อเลยว่าคนนี้ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่มาผ่าตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับของเหล่านี้ถือเป็นของล้ำค่ามากเลยเพราะว่า ถ้าถามบอกว่าถ้าอนาคตเปลี่ยนใจไม่อยากเป็นขันทีแล้วเอามาเย็บต่อได้ไหม ก็คงทำไม่ได้นะวิวัฒนาการสมัยนั้นเพราะตัดออกมาแล้วมันก็เป็นเศษเนื้อชิ้นหนึ่งนะครับแต่ว่าเขามีความเชื่อว่าหลังจากที่ผู้คนนั้นเนี่ยได้วายชนไปแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในหลุมฝังศพเขาต้องเอาชิ้นส่วนนี้เอาไปฝังรวมเพราะถือว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของเขาว่าถ้าเกิดไปกลับไปเกิดใหม่ก็จะได้ไม่เป็นขันทีตั้งแต่เกิดนะครับอันนี้ก็เป็นตำนานความเชื่อของคนจีนในอดีตนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยพอถูกตอนหนึ่งเขาก็ประกอบ กิจกรรมทางการเพศไม่ได้ผลิตร่างกายผลิตฮอร์โมนไม่ได้คือการตอนเขาบอกมันมีหลายอย่างนะถ้าเราไปค้นลึกๆเขาบอกว่าขันทีบางคนเนี่ย ตอนโดยที่ตัด ไอ้ลูกอัณฑะออกแล้วมันก็ผลิต อสุจิไม่ได้แต่ยังเหลือตัวองคชาตอยู่แต่บางคนเขาบอกเขาตัดออกทั้งพวงเลย ตัดออกทั้งหมดเลยนั่นก็คือไม่สามารถประกอบกิจกรรมทางเพศได้และแน่นอนที่สุดก็ไม่สามารถที่จะมีทายาทได้พอสิ่งเหล่านี้ผลิตไม่ได้เนี่ยรูปร่างหน้าตาบุคลิกก็จะเปลี่ยนไปเราลองนึกถึงคนสมัยนี้สิฮะ คนที่ไปกินฮอร์โมนเพศสตรีนะฮะแล้วก็มากๆเนี่ยขนก็จะหลุดร่วงไปแล้วผิวก็จะดูผุดผาดขึ้นเสียงก็จะเปลี่ยนไปบ้างนะแต่ก็เสียง ยังทำไม่ได้นะวิวัฒนาการปัจจุบันพอฮอร์โมนเพศมันไม่มีเนี่ย พอฮอร์โมนผู้ชายไม่มีเนี่ย โดยสรีระต่างๆมันก็จะถูกเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะฮะความรู้ แล้วเนื่องจากคนเหล่านี้เนี่ยมันถูกตอนอย่างที่ได้เรียนตั้งแต่สมัยก่อนที่จะเป็นชายคืออยู่ในช่วงจากเด็กชายเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นช่วงก่อนที่จะมีฮอร์โมนเพศนะเพราะฉะนั้น คนเหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่มีฮอร์โมนเพศชายต่อมฮอร์โมนเพศมันยังไม่ทำงานเพราะฉะนั้นมันก็ยังบุคลิกก็ยังเหมือนเด็กๆอยู่อย่างนั้นแต่ว่าร่างมันโตแต่ร่างกายขึ้นมากับกิริยามันก็ยัง มันดูเป็นอรชรอ่อนแอนเหมือนที่เราเห็นในภาพยนตร์นะฮะจริตจะก้านทุกอย่างมันก็ชายก็ไม่ใช่หญิงก็ไม่เชิงก็เป็นเขาเรียกว่าเพศทางเลือกที่3 โอเคนะครับนี่ก็คือกระบวนการของขันทีบทบาทหน้าที่ของขันทีนะในประวัติศาสตร์จีน 2,000 กว่าปีโดยสังเขปนะครับ